มาลง
รอนรอน โอเค อันนี้ลองนะฮะ โบจ้ะ บอสครับบอสของพี่ นะ นะครับ อ่า พี่เชิญ โจต้นรอนบอส นิวโบเดี๋ยว รอตรงนี้ข้างล่างนะเดี๋ยวพี่จะเปิดตัว นะฮะ เชิญค่ะเชิญเลย เชิญเลย
อ่าแหมต้องบอกว่าชื่นใจจริงๆครับ
ฮะ
วันนี้มากันครับข้างแน่นหนาที่สุดเลยอ่าผมขอแนะนำเพราะว่าผมกับน้องๆสนิทกันที่สุดครับ
เหรอครับ
ครับผม
แต่น้องๆเขาว่าน้องๆเขาไม่ค่อยรู้จักพี่นะฮะ
แนะนำจากคนที่เป็นรุ่นพี่
ใคร
อาวุโสสุดอันนี้ภาษาราชการ บอกว่าแก่สุด
แก่สุด
แต่แก่สุดเขายังวัยรุ่นอยู่นะ มีคนแรกครับน้องโจ น้องรอน ที่ต้องบอกว่าทุกคนทำให้ผมชื่นใจมากครับเพราะว่ามาถึงบ้านสินเจริญแล้วทุกคนมาถึงปุ๊บอย่างแรกที่ถามเลยนะ
ครับ เออ
พี่ของกินอยู่ไหน
กำลังกำลังกินกำลังท้อง
เดี๋ยวก่อนนะมีใครเอามาม่ามาเมื่อกี้นะมีเส้นๆแล้วก็แบ่งกันกิน เหมือนผู้ยากไร้เหรอ
อันนี้ของกินง่ายสุด
ใช่ครับ
วันนี้รวมน้องมาได้นี่โอ้โหต้องบอกว่าพิเศษจริงนะฮะขอบคุณที่มากันนะครับขอบคุณที่มากันนะฮะแล้วก็หนึ่งอย่างเลยคือต้องถามโจก่อนเลยฮะเพราะว่าเราไม่ได้เจอโจมานานแล้ว
ครับ
โจนี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างโจงานพิธีกรต่างๆต่างๆเป็นไงบ้างครับในตอนนี้ครับ
ก็ก็ดีครับ
ครับ
ก็ยังวนเวียนกันอยู่ที่รายการนู้นรายการนี้มีรายการท่องเที่ยวอะไรยังไงบ้างครับ
อืม ครับ
ก็ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ ขายลงขายรถอะไรกันไป
อ๋อ อ๋อ ครับ ตอนนี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์
ขายรถ
รถโตโยต้าซึ่งต้องบอกเลยว่าโตโยต้าไม่เคยมียอดจองต่ำขนาดนี้มาก่อน
โจกับว่านนี่แหละที่ผลักดันให้
แล้ว
โตโยต้านี่พุ่งขึ้นในไตรมาสที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับ
เอาอย่างน้อย อย่างน้อยผมก็เป็นคนหนึ่งอะที่ซื้อรถโตโยต้าเพราะว่าโจกับว่าน
เฮ้ยจริงเหรอ
ผมซื้อ ดี เอ็กซ์ รุ่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โตโยต้าไป
เก่งตรงงโตโยต้า ดี เอ็กซ์ บ้าเลยมันรุ่นเราเป็นเรียนอนุบาลดีนะฮะ
ก็นั่นแหละเห็นเขาเป็น commentator โตโยต้าผมก็รู้สึกว่าถ้าขับโตโยต้าจะปาดเดียวก็จะมาดมั่นเหมือนโจกับว่านครับ
ครับ
มือหนึ่งมือสองครับ
มือสองครับ
เดี๋ยวก่อนต้นต้นทำเต็นท์เหรอวะ
ครับ มันถูกมันถูก
อ๋อโอเคฮะ
นี่โจก็ยังแน่นอนแหละครับมีงานหลากหลายในวงการบันเทิง
ครับ ครับ
เหมือนเช่นเคยมาทางรอนบ้างหลังจากที่
รอนครับ
ครับผม
ออกจากบ้านมาได้สักพักใหญ่ๆตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ครับก็ตอนนี้นะครับก็อาจจะห่างหายจากการร้องเพลงไปสักพักนะเพราะว่าตอนนี้คือก็มีโอกาสไปแสดงหนังแสดงละครนะครับ
อืมครับ อ๋อ
ใช่ครับตอนนี้ก็ละครที่ on อยู่ครับก็จะมีน้องใหม่และบริสุทธิ์ครับทุกเช้าวันเสาร์ครับผมแล้วก็ตอนนี้จะ
อ๋อ
on เร็วๆนี้ก็เรื่องเรือนหอเราเรียน
โอ้ครับผม
ผมแล้วก็มีหนังหนึ่งเรื่องครับปิดกล้องมาแล้วเรื่อง White Buffalo อีนางเป็นพระเอกครับ
เรื่องอะไรนะฮะ
อีนางครับผม White Buffalo ครับ
ไวบัฟฟาโล
ไวโล
ควายเผือก
ไป
เอาเหรอ
ก่อนแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยต้องติดตาม
ควายควายดอง
แต่ไปติดตามในหนังดีกว่าเพราะว่าเป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมด้วย
อ๋อ
ฝากไว้แล้วก็เร็วนี้ก็จะเปิดละครอีกหนึ่งเรื่อง
โอ้โห
รอนรอนนี่เขาจะเบี่ยง
เรื่องการแสดงเลย
รอนจะเบี่ยงเบนนิดนึง
เบี่ยงเบน
เบี่ยงเบนใช่
หมายถึงไปจากร้องเพลง
ไหม
ฮะฮะฮะ
ไปสู่การแสดงมากต้องตามเคลียร์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บอกว่า
แล้วก็เรือนหอรอยเทียนก็จะร้องประกอบละครด้วย
ครับ
ก็ลองติดตามฟังดูครับ
ก็ทั้งการแสดงแล้วก็ร้องเพลงประกอบที่จะแสดงด้วยโอเคครับ
ไม่แปลกเลยเพราะว่าต้องบอกว่าเขาดูหล่อเหลาหน้าตาหมดจดทีเดียวนะครับลอง
ขอบคุณมากครับ บอกว่าใครชมอย่าอย่าอย่าปฏิเสธให้รัก
บอกให้พี่นะเมื่อปีสองห้าหนึ่งศูนย์พี่หน้าตาใกล้ๆกับเรา
โอ้พี่ใช้เวลาไม่นานพี่ลงถึงจุดนี้เลยครับ ที่ทำได้ครับ
ดูดีสไตล์อ้าวต้นครับ
ตอนนี้แหละฮะ
ต้นน้องรักทำอะไรอยู่ครับ
ยังไงครับ
ผมก็เบี่ยงเบนเหมือนกัน
ยังไม่ทำอะไรครับ
จากละครเพลงละครเพลงตอนนี้ละครเบี่ยงเบนลงมาเหลือเพลงแล้วครับผม
เออ เออ อ๋อ
เพลงอยู่
เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเจอตั้มในแบบ musical ละครเวทีอะไรต่างๆอ่าฮะ
musical บ้างละครบ้างรับเชิญนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ยซิทคอมบ้างแต่วันนี้คือโฟกัสเรื่องงานเพลงอย่างเดียวเพราะจะมีอัลบั้มประมาณกลางเพราะว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวๆของเราเนี่ยมีประมาณกลางปีต้องรีบรีบปล่อยซิงเกิลออกมาก่อนครับผม
ครับ อืม ครับ อ๋ออ๋อนี่คือช่วงที่เราคุยอยู่เนี่ยตั้มก็ถือว่าเข้าอัดหรือว่าทำหรือว่า
ก็คือตอนนี้กำลังกำลังทำไปด้วยครับผม
อ๋อโอเคครับใกล้
เพลง
ผู้ค้าผู้ค้าที่พูดไปนี่พูดเล่นนะ
จะ
ต้อง
รอไว้ก่อนรอไว้ก่อนนะครับ
อ๋อรอก่อนนะฮะกลางปีได้ไหม
ต้องถามนิด
ถ้าเกิดถ้าทันถ้าทันเราก็จะรีบรีบออกมาเลยเพราะว่าอยากจะมีซิงเกิลของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เพลงของต้นนี่ยังเป็นลักษณะแบบป๊อปร็อกหรือว่าร็อกหนักหนัก
เป็นหมอลำเพื่อชีวิตครับ
จังหวะดีมาก
อ๋อที่ผ่านมาทำทำแนว
ป๊อปป๊อปร็อกปกติครับ
ครับ
ประมาณเนื้อหาก็เป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยทั่วไป
อย่าไปแย่งงานคุณเฉลิมเขาเลยครับ ทับลายกันอย่างนี้นะฮะ เอาโบโบแล้วนี่เราเราเพิ่งเจอโบแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวบอสกับนิวเขาอยู่ในรุ่นเดียวกันใช่
บอสนะครับ
นี่ไงพี่โบจะไป featuring กับพี่ต้นไม่ใช่เหรอ ถูกทางแล้วถูกทางแล้วถูกทาง
หลีกไถหลีกไถ
เล่นให้ด้วยนะ
หลีกไถไป
เอาเอาน้องบอสมาก่อนเหรอ
ยังมาเล่นให้เลย อ่ะก็เดี๋ยวบอสกับนิวเขารุ่นเดียวกัน
เอารุ่นเดียวกันนะน้องโบ
ครับ
สาวสวย
ครับ
คมเข้มผิวหมดจดคล้ายๆแฟนอันดับที่สี่ของบอย
อืม
แบบที่สี่เลยเหรอครับ
โบครับ
โบ
ล่าสุดนี่ไปเจอกับโบในคอนเสิร์ตเหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ก็เพิ่งไม่กี่วันมานี้เองเนาะ
อืม
ก็ช่วงนี้ก็คล้ายต้นค่ะ ก็
จ้ะ
เอาเรียนแบบ
หลังจาก เบี่ยงเบนเอ่อจากเล่นละครก็ยังไม่ทิ้งละครค่ะก็กำลังจะมีละครเวทีกับทางกรมวัฒนธรรมนะคะของพ่ออีทสุประวัติเป็นผู้กำกับ
จ้ะ ครับ อ๋อ
แล้วก็เอ่อแต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนหันมาโฟกัสทางด้านงานเพลงมากขึ้นนะคะ ก็กำลังทำซิงเกิลใหม่อยู่ แล้วก็จะเป็นเป็นเพลงที่แบบ หลุดจากแนวเดิมๆ ซึ่งเป็นเพลงที่ featuring แต่ว่าคราวนี้เราจะมาในแนวออก dance dance นิดนึง
อ๋อ
ค่ะจะออกมาแนว dance dance หน่อยค่ะ ก็น่าจะได้ฟัง
โบไปบอกต้นเขาเป็นแนวหมอลำไม่ชีวิตอ่ะบอกโบนะเพราะเมื่อกี้ตอนลุกขึ้นเต้นฆ่าไปได้เลย
ใช่เลยใช่เลย
นี่มันคือมันคือตัวตนของหนูหนูพยายามยัดเยียดให้เขาอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันคือ
อ๋อฮะ
ความในใจของหนูที่หนูอยากจะทำ
แต่เพลงแรกผมเสร็จแล้วนะ
เออ
ซิงเกิลแรกจะปล่อยมานอนตะแคงข้างแผงลอยครับ
ซิงเกิลแรกที่เพลงนอนตะแคงข้างแผงลอย
เพื่อชีวิต
อ๋อเหรอฮะ
ชีวิตเรารันทดนะนะ
ถ้าถ้าซิงเกิลแรกนอนตะแคงข้างแผงลอยแนะนำซิงเกิลที่สองครับขอให้ชื่อเพลงว่าเทศกิจลำลึก
ครับ เพลงไปหน่อยนะครับ
ควบกัน
โอเคโอเค
ควบกัน น้องโบมีอะไรอีกครับ
ค่ะก็ก็ช่วงนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องเพลงโฟกัสเป็นเรื่องนั้น
แล้วก็มี
อืม
มาถึงรุ่นเด็กบ้าง
นี่แหละฮะนี่รุ่นล่าสุดเลยนะครับ
เอาละครับฝ่ายสุภาพบุรุษก่อนครับน้องบอสครับ
บอสกับนิว
ผมก็ออกมาจากบ้านใหม่ก็ได้ทำอัลบั้มแรก Showcase ครับผม
ฮะ
ก็จะเป็นซิงเกิลเดี่ยวของแต่ละคนก็คือสองคน
อืม
แล้วก็มี เอ็ม วี ก็ถ่ายเสร็จแล้วแล้วก็ได้ปล่อยออกมาแล้วครับผม
อืม
ตอนนี้ก็ดีไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
ใช่ครับเพราะว่าเพิ่งจะออกจากบ้านกันมา
สิ่ง
ก็เหมือนกับนิวหรือเปล่าคะ
เหมือนกันค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะมาที่นิวอีกนิดนึงขอบอสนิดนึงครับ
ครับ ครับ
สิ่งพิเศษของบอสนั่นก็คือไอเด็กหนุ่มทรงพลังจากลพบุรี เขาเดินย่างเท้าขึ้นมาแล้วทำให้ชาวลพบุรีภาคภูมิใจ ก่อนที่จะอัดถ่ายรายการ เขาได้มีการสื่อสารกับบรรพบุรุษของเขาที่ลพบุรีเช่นกันครับ
เจอคนนี้เหมือนกัน
บอสนี่อำเภออะไรครับ
อำเภอท่าวุ้งครับ
ท่าวุ้ง
สามโบซิตี้
สระโบสซิตี้
โอ้
ยังไง
โอ้ไม่น่าไม่น่าเชื่อนะคนลพบุรีนี่หน้าตา ดูดีขนาดนี้
อย่าทำให้น้องสูญเสียความมั่นใจ
ก็คือว่าคุณจ๊อบเนี่ยมือเบสสินเจริญเนี่ยมีเพื่อนเป็นคุณครูแล้วเพื่อนหลายคนก็บอกว่าเป็นคุณครูสอน
ใช่
อ๋อเหรอครับ
ที่โรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนแสงเทียนครับสอน ไอ้อิเล็กโทรนครับ
อ๋อ
โรงเรียนดนตรี
ฝากบอกคุณครูด้วยว่าถ้าไม่ใช่คุณครูคนนี้บอสไม่ได้ดีกว่านี้นะ ก็ฝากบอกด้วยนะเพื่อนเขาเลยเหรอครับ
โจเล็กคนหนึ่งน่ารักสวยสมวัยครับ
เออ
น้องนิว
น้องนิวนะฮะ
อยากให้อยากให้โจได้ในฐานะรุ่นพี่บรรยายสรรพคุณ รุ่นล่าสุด
หน้าตาไม่น่าไม่น่าผมเองเนี่ย เออ ไม่ผมผมเคยเห็นน้องเขาตั้งแต่ตอนที่ตั้งแต่สมัคร
อ๋อ
ตอนที่ออดิชั่นกันมีกรรมการเห็นการแบบน้องเขายังตอนนั้นตอนที่ไปสมัครตอนแรกยังเป็นผมสั้นๆเดินเดินเออเออเดินเดิน
ครับ
เหมือนกับแบบ
เด็กก็แล้วเด็ก
เหมือนกับแบบน้องแดงน้องแดงครับแบบงงๆนะครับ แล้วก็ป่านนี้พอเวลาผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยน้องก็ไม่ต่างจากเดิม
ทำไมเนี่ย คงความใสอยู่
ยังน่ารักอยู่เวลาอะไรผ่านไปไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าในเรื่องของการร้องเพลงโชว์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆอยู่บนเวทีเฮ้ยเริ่มเป็นแบบมีฉายแวว
ยังเด็กก็ยังซุกซนอยู่
ครับแต่ตอนนี้มีผมยาวเริ่มเริ่มตั้งแต่แต่งต้องแต่งหน้าแล้ว ยังต้องหากิน หากินเลยนะครับเข้าเข้าเข้ามาเออสวยๆมากแล้วดูสวยขึ้นแล้วก็ดูเก่งขึ้นเยอะเลยครับ
น้องเหล่านี้คือน่ารักทีเดียวครับ
ใช่ครับ
เป็นสินเจริญเชิญแขกก็ต้องมีเพลงต้นกับบอย
จริงฮะ
สำคัญมากแล้วก็เพลงเพลงนี้มันเหมือนกับชีวิตประจำวันของผม
คือ
เพราะว่าผมเนี่ยชีวิตก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนเลยส่วนใหญ่คุยกับเพื่อนก็คุยใน เอฟ บี
เอฟ บี เอฟ บี แบตเตอรี่เหรอ
เดี๋ยวนะครับนี่มันไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับมีใครให้ทางอื่นไหมครับเมื่อกี้ เอฟ บี เฟอร์นิเจอร์ครับ
เก็บหลอด
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เรียกยากเขาเก็บหลอดมาแล้วคนรู้จักน้อยทีเดียวเขาเก็บหลอด มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
โอ้ยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าพี่ว่าพี่ว่ามีอะไรครับ
ไม่ทันไม่ทัน
ปกติปกติอย่างนี้ ปกติโบจะจะจะไม่ค่อยแบบรู้แบบเฮ้ยจะมีศัพท์เฉพาะอะไรอย่างนี้รู้สินค้าอะไรอย่างนี้
จะมีคนใครปล่อยมุกไปวันนี้จะไปเก็ตวันพรุ่งนี้
น้องๆมารวมกันอย่างนี้นะก็ต้องร้องเพลงเนาะ
เอฟ บี ที่ผมว่าเนี่ยคือ Facebook ครับ
Facebook
แอดพินก็ทุกวันนี้ผมไม่อัดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมาเลย
พี่ใช้สามหนึ่งศูนย์นะครับ
มาเลย
ใช้
สามสามหนึ่งศูนย์
ได้ด้วยเหรอครับพี่
กดไลค์เลยดิ
เฮ้ยโอ้ โอ้ย โอ้ยเปิดที่ตอนบลูทูธอ่ะ
บอยภาพตรงนั้นพอควักออกมาเด็กรุ่นนิวบอกว่าโอ้โหใหญ่มาก รุ่นนี้ไม่เคยพบเคยเห็น
ชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนคงจะเหมือนกันกับผมนะครับ
โอ้ เลยครับ
อัดกินกันบางทีเราแลกกันจ่าๆไปเลย
โอ้แล้วกันจัดเลยนะ
แลกกันเลยก็เข้าไปหาความลับของเราใน Facebook
โอ้
บางทีคุยแบบส่วนตัวนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ้าว นะฮะ
แล้วเสร็จก็ได้เลยอะไรก็ได้
คุณผู้ชมครับ